ตัวนะคะก็จะออกเสียงผิดกันประจำนะคะ ก็คือคำว่าทดสอบ T E S T test กับคำว่าชิมอาหาร T A S T E นะคะง่ายมากเลยเคยเคยพูดไปแล้วเรื่องออกเสียงสั้นออกเสียงลากยาวใช่ไหมคะ ตัว test ที่แปลว่าสอบเนี่ยนะคะ เช่นว่า I'm having a test tonight T E S T test ก็ให้อ่านสั้นๆ ตัดตบก้มต่ำลงนะคะ บอกออกเสียงกดเสียงต่ำๆ ออกสั้นๆนะคะ เหมือนคราวที่แล้วเคยพูดกันว่า lift จำได้ไหมคะ ก็เป็น test test I'm having a test tonight นะคะ หรือว่า I'm testing you I'm testing you นะคะ ฉันจะทดสอบเธอแหละนะคะ I'm giving you a test นะคะ แต่ถ้าเกิดจะเป็น taste ที่แปลว่าชิมอาหาร ชิมนู่นชิมนี่อะไรเงี้ย T A S T E taste ก็ให้อ่านให้มันยาวๆ ลากๆ ไปเลยให้มันรู้ไปเลยว่ามันคนละคำกันนะคะ um, I like the taste of this dish ฉันชอบอาหารจานนี้รสชาติดีนะคะ I would like can I taste yours ขอชิมอาหารเธอหน่อยได้ไหม I would like to taste yours I would like to taste your food I like the taste of this นะคะ อย่าลืมนะคะ test สอบ taste ชิม โอเคนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ